ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้พวกผมยาจกหวังรวยอีกแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ย นี่น่ากระตายก่อน
可以看到你的牌了哦。
มา แล้วก็มาอยู่กับ Mahjong Ways อีกสักครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชมมาบ่มีตัดส่งตัดเข็ดอีกอย่างเลยพี่น้องเราเอาทุนมาแค่สามสิบบาทบ่ว่าหลายอย่างครับพี่น้องไป
东园一点红。
แต่ก็เงียบได้ไหม <laughs> มาถึงเงียบก็เงียบนะ มา มาดูกันว่าเบ็ด
五条，
บาทหนึ่งกับทุนสามสิบบาทเราจะไปได้ไกลแค่ไหนและเราจะมีกำไรหรือเปล่ามาลุ้นกันท่านผู้ชมมาผมก็เอาทุนมาแค่นี้เองนะก็แวะจากการเลิกงานของผมมาก็
五条，
แวะเข้ามาคลายเครียดนิดหน่อยนะท่านผู้ชมนะหลังจากการทำงานหนักของผมมาก็ จะประมาณว่าไปโดดลงเหวมาไงประมาณนี้ <laughs> ไม่ใช่ไรเฮียไม่ใช่ละ
五条，
ไป ไร้สาระมันพอมากพอแล้วเราจะมาเข้าสาระด้วยกันอันนี้อันนี้ก็ไม่มีสาระเหมือนเดิมนะพี่
五条，
โอ้ย มามาดูกันว่าเราจะ ปังหรือจะพังหรือจะอะไรยังไงก็ช่างมันนะท่านผู้ชมไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้ฮะอีกเช่นเคยโป้งโป้งเข้าไปฮ่าฮ่า
二条，
โป้งเข้าไป อืม เราก็ไม่ได้แวะมามาจองวีนานแล้วนะ ก็ถือว่านานอยู่
东园一点红。
ไม่ได้เข้ามาหาเลยนี่
二条，
เปิบเข้าไป โอ้โหก็ยังเกลือเหมือนเดิมนะท่านผู้ชม เวลาจะผ่านไปแต่มาจองเวไม่เคยเปลี่ยนใจเลยสักครั้งนะท่านผู้ชม ก็ยังเกลือเหมือนเดิมอะคงสเต็ปเดิมไม่ได้ดี ก็ยังถือว่าเป็นเกมต้นๆของการเกลือ <laughs> ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ <laughs> มา มาทุกครั้งอะแต่ไม่เคยเข้าเลยสักที อะไรรู้ไหม scatter ฮะ ก็ยังเป็นการหมุนที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแบบจริงจังนะท่านผู้ชม
五条，
โอ้ย โอ้ยจะสู้คิดเลยท่านผู้ชมเมื่อแล้วเก้าบาทแล้วโอ้ยจังเลยดอกโอ้ยมามามาเดี๋ยวรู้แล้วเดี๋ยวรู้แล้วโอ้ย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 มาสองตัวกันเลยสองตัวป้าทีโตอุปถังกระมังทางแตก โอ้ยไก่ปวดปวดเด็กมาสองตัวก็ได้สองตัวนี่ เฮ้ยกูละท้อใจกดเองนี่ก็เลยวะ
快点吧，我的花都谢了。
ยังอยู่ซ้ำนี่นะ อืมก็เหลือใจเลยผู้ชมเอ้ยมาสองตัวก็ได้สองตัวไงกูเลยมันเงินแห้งแท้ว่ะ อืม น่าน่าน่า จะสู้คิดแล้ว
五条，
เออ
二条，
เอออย่างสั่นไหม เอออย่างสั่นไหมโอ้ยในการ อือหือไม่ไหลครับบายไม่ได้ใช้บายไร้ประโยชน์อีกเช่นเคยฮะ โอ้ยกูเลยเหลือจะเสือเลยไหม เลยจะเชื่อนะ ปั๊บ
三筒，
นั่นไงนั่นไง ปั๊บนั่นไงนั่นไง
二条，
ปั๊บ เห็นแต่ตีน ไม่ลงมาสักทีมึงเนี่ย ล้อมรอมากเลยท่านผู้ชมเอ้ยไก่สู้คิดแล้วครับผม เหลือสิบห้าบาทสุดท้ายท่านผู้ชมโอ้ยปฏิหารจงบังเกิดแก่ข้า <laughs> ต้องเข้าแล้วแหละต้องมาแล้วแหละเอ้ยโป้งเข้าไป ปึ๊บนั่นไง ปึ๊บนั่นไงอุ้ย scatter มาแล้วมาแล้วโอ้ แล้วปไหลตัวไอ้เนี่ยเนาะ ยังคงคมเกลือได้ดีฮะ เออมา ไปใส่ละโอ้ย ยังเลือดอีกอ่ะ โอ้ยอันนี้ไม่เห็นเลยไม่มีวี่แววเลยครับ โป้งรอหล่นได้เออไม่มีอะไรเกิดขึ้น จะสู้คิดแล้ว โอ้ย บ่หนารอดครับท่านผู้ชมบ่หนารอดแล้วตอนนี้ตอนนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตาย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเบรกเบรกเบรกเออจะสั่นได้ไหม โอ้ย เออโอ้ ว่าจะเข้าได้ท่านผู้ชมโอ้ตายแล้วพี่น้อง มาดูกันนะฟรีเกมนี้ จะยังคง ความเกลือไว้ได้หรือเปล่า เปิ๊บขอให้ ดอกแรกก็มากันเลยทีเดียวเชียวโป้งไป ไหลไปดิโอ้ ก็ถกแล้วก็บไหลตอน เออ เออนั่นละสวยสบายมาแบบนี้ก็ปังๆอะโป้งไป เออ อือ scatter โอ้จะลงมาหมดอยู่แล้ว อือนิดเดียวเองท่านผู้ชมเมื่อกี้ ไม่ไหลว่ะเนี่ยถ้าไหลปุ๊บอย่างนี้อีกครั้งหนึ่งนะรู้เรื่องเลยฮะ ได้เรื่องเลย แต่ตอนนี้ มันแจกผมแค่จิ๊บเดียวอย่างเงี้ยอือ อือเอาละครับโป้งเข้าไปสวย โป้งเข้าไปโอ้ย บายมีประโยชน์ครับ นั่นถือว่ายังคงความเกลือไว้ได้ดีอ่ะ <laughs> โอ้ตายพี่น้องอืมเรียบร้อยอ่ะโอ้ยตาย ได้มากับฟรีเกมนี้ก็แค่ยี่สิบเจ็ดบาทโอ้ย มาเหลือใจแห้งแต่นอ ถือว่า bet บาทนึงก็ยังถือว่าทำได้ดีนะแต่ต้องทำได้ดีกว่านี้ไม่ใช่เหรอเออมา bet สามเลยพี่น้องแล้วแต่สิบาทจังไดเถอะ มา ไม่รอดก็ขอกลับมาแก้มือใหม่นะท่านผู้ชมนะอันนี้เราก็แค่แวะเข้ามาทักทายไว้ก่อนนะเดี๋ยวจะกลับมาแก้มือนะท่านผู้ชมถ้าไม่รอดนะ ถ้ารอดก็คือว่ารอดรอดไปก็แล้วกันนะ <laughs> โอ้พี่น้องไอ้ความหวังอยู่ไกลเกินเอื้อมมากเลยตอนนี้ เออโป้งเดียวจอดได้ได้ปะ ไหลครั้งเดียวจอดเนี่ยโอ้โห ปฏิหารเกินจริงเกินไป ปั๊บ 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 โอ้โห มาแล้วอึ๊บไม่มีอะไรเกิดขึ้นฮะ
东园一点红，
โอ้ย เนี่ยอะไรคือเก่า เปิด
东园一点红。
มาแบบไรประโยชน์มากเลย scatter เนี่ย มาขัดไล่ใจแบบนี้คือพี่น้อง เปิบ เฮ้ยจะไม่รอดแล้ว โอ้ยเบิดแล้วพี่น้องโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังบัดนี้ เรียบก็เรียบร้อยไปให้ท่านผู้ชมโอ้ปลอดอีกคือเก่านะ ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
好歹让我吃一个嘛。
ขอขอบคุณและสวัสดีครับโอ้ยเนาะ
新来的。